สวัสดีครับ ShortOnSite วันนี้จะพาทุกคนมาติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างโครงการอาคารสูงระดับแลนด์มาร์คที่ตอนนี้ถึงแม้จะยังเหลือเนื้องานอีกเยอะ แต่ก็เริ่มเห็นได้ถึงความใหญ่โตโดดเด่นมากแล้ว และโครงการที่ว่านี้ก็คือ JRKtower หรือ SummitTower ซึ่งเป็นโครงการ MixedUse ที่พัฒนาโดยตระกูลจุฬางกูรนั่นเองนะครับโครงการแห่งนี้ก็ตั้งอยู่บนที่ดินขนาดประมาณ หก ไร่ บริเวณหัวมุมแยกราชเทวี ติดกับสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส ราชเทวี โดยทั้งโครงการเขาจะมีพื้นที่ใช้สอยรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ตารางเมตร และเมื่อสร้างเสร็จก็จะมีทางเดินเชื่อมต่อกับสถานีรถไฟฟ้าด้วยครับทั้งโครงการเขาก็ออกแบบเป็นอาคารสูง หนึ่ง อาคาร มีจำนวน สี่สิบหก ชั้น รวมความสูงประมาณ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เมตร โดยภายในอาคารก็จะประกอบไปด้วยโรงแรม ห้า ดาวจำนวน สามร้อยห้าสิบสี่ ห้อง สำนักงานให้เช่า ศูนย์การค้า และภัตตาคาร แล้วก็จะมีจุดชมวิวพื้นกระจกที่รูฟท็อปบาร์บนชั้นดาดฟ้าด้วยนะครับเมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จเนี่ย อาคารแห่งนี้ก็จะกลายเป็นแลนด์มาร์คที่มีความโดดเด่นสวยงามอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นตึกที่มีขนาดใหญ่รูปร่างทันสมัย และยังเป็นหนึ่งในอาคารที่สูงที่สุดกว่าอาคารอื่นๆที่ตั้งอยู่ในบริเวณโดยรอบเลยด้วยครับสำหรับความคืบหน้าล่าสุด ณ ตอนนี้งานก่อสร้างตัวอาคารก็ได้ดำเนินไปอย่างรวดเร็วมาก โดยก่อสร้างไปประมาณ สิบ ชั้นแล้ว ซึ่งจากความเร็วเท่านี้เนี่ย ก็คาดว่าจะสามารถสร้างจนเสร็จสมบูรณ์ได้ทั้งหมด ในช่วงประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือไม่ก็ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งถ้าเสร็จสมบูรณ์เมื่อไหร่ก็คงจะช่วยเติมเต็มความอลังการให้กับเส้นขอบฟ้ากรุงเทพได้เป็นอย่างดีเลยครับชมจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ช่อง BangkokOnSite เพื่อจะได้ไม่พลาดชมการอัปเดตโครงการอื่นๆที่น่าสนใจในตอนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ